รแกล้งน้อง เอ้า
อย่าเอาตรงนั้นเอาไปสิ
อ้าวปอโต้เป็นเงือกน้อยเหรอ เอาเป็นเต่าแล้วน่ะ
เออทำเต่า
เป็นเต่าเหรอเต่า
เต่าได้
เต่าแหว
ออกได้ไหมออกได้ไหม
ใครแกล้งน้องอ้าว
ออกได้ไหม
อย่าเพิ่ง
อย่าเพิ่ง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 
เอาเลยลุกขึ้น
ลุกขึ้น
อ่ะลุกขึ้นอ๋อออกได้ไหม ดิ้นอีก ดิ้นอีก
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เล่นนี้
เอ๊ะ ดิ้นอีก ดิ้นอีกอ้าวใครแกล้งน้องวะ เอาออกไม่ได้แล้ว
ไปนอนต่อไปนอนต่อไป
ต่อไหมต่อ
นอนต่อ
เอาออกให้น้อง
ดูเอามือมา เอาได้ยัง
ต่อไหมปาโต้
มาทำทำพี่อ่ะ
เอาพี่โตโน่บ้าง
ออกออกพี่อ่ะ อย่าทำหัวเด้อ
ก็นั่นยากไงเสื้อขาว
สั่งแม่ สักออกวะ
ปาโต้ช่วยกัน สอง สามได้เลยห้า
อย่าทำใส่หัว
ทำทำใส่ตัวอย่าทำใส่
ทำใส่ตัว
อย่าทำใส่หัว
แม่เอาขันน้ำมาให้แน่
ไม่อยู่
แล้วเขาเขียนว่าโตโน่รักเอ๊ะโตโน่รักอ
เดี๋ยวอะไร เอาไปแน่
อ้าว
เอาไปทำข้างหลังอย่ามาทำข้างหน้าโต้ ไปทำข้างหลัง
อย่าแต่
เอาเอาเอาหินจากข้างหน้าขนมาขนมาเร็ว
อืม พร้อม
ไปลูก
ลุกเลยครับ อู
ออกง่ายจังวะ
้ เอาทำไมง่ายจัง
พี่ผมเป็นพี่เหรอ
แล้วทำ
เนาะเล่นน้ำทะเลปะ
เออน้ำสกปรก
แม่ปะเล่นได้ปะ
มันสกปรก
เอาน้ำมาใส่ข้างหน้า
อ้าว อันน้ามา
บอกพี่หรอก
ไปครับ
ไป
หาบัตร
การทำครับ
ทางฉันเหรอ
เดี๋ยวกูทำ โอ้
น้ำสกปรกมาโต้
พี่ อย่ามายุ่ง
ฮ่า
มัน อันคือหน้าบูด
เดี๋ยวพี่ด่า
โตอย่าทำสิโอ้พี่ขอโทษโตอย่าทำนะโอเคไหม อ่ะอย่าทำนะ
อย่า
อย่าอย่าอย่าทำ
ปาโต้อยากเล่นด้วยไง
ทำตรงนั้นตรงนั้นอ่ะทำช่วยพี่ทิว
เฮ้ยอย่าอย่าอย่าไม่เป็นไร เฮ้ยตรงกลางตรงกลาง
เออ